เศรษฐกิจญี่ปุ่นเผชิญกับการหดตัวที่รุนแรงในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ หก ไตรมาสที่มีการหดตัวเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นอัตราต่อปีที่หดตัวมาถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนการหดตัวนี้เกิดจากการลดลงในการลงทุนในภาคที่อยู่อาศัยและมาตรการภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีผลกระทบต่อการส่งออกของญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ของญี่ปุ่นในบรรทัดสุดท้ายนี้แสดงว่ามีการหดตัวอย่างรุนแรง ซึ่งตรงตามคาดการณ์ของ Japan Center for Economic Research เจ เซีย ที่คาดว่าจะหดตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตัวเลขนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจของญี่ปุ่น และนายกรัฐมนตรีซานาเอะทาคาอิจิก็ได้ยืนยันว่ามีความจำเป็นในการขยายมาตรการทางการคลังเพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต การส่งออกของญี่ปุ่นลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ซึ่งส่งผลให้การส่งออกสุทธิฉุดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ การนำเข้าก็ลดลงอย่างน้อยลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผลต่อการหดตัวของ จี ดี พี อย่างรุนแรง ก่อนหน้านี้ในเดือนกรกฎาคมประเทศญี่ปุ่นได้ลงนามสัญญากับสหรัฐเพื่อลดภาษีนำเข้าของญี่ปุ่นลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าอัตราภาษีนี้จะต่ำกว่าที่ทรัมป์เคยขู่ไว้ แต่ก็ยังสูงเป็นประวัติการณ์และมีผลต่อการชะลอตัวลงของภาคการผลิตของญี่ปุ่น การบริโภคของภาคเอกชนซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญของ จี ดี พี มีการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่การลงทุนของภาคธุรกิจก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งดีต่อเศรษฐกิจ แต่การลงทุนในที่อยู่อาศัยของภาคเอกชนกลับลดลงถึง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ การลดลงในการลงทุนในที่อยู่อาศัยนี้เกิดจากการลดลงของดีมานด์ซึ่งเกิดจากการเร่งซื้อก่อนที่มีกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมฉบับใหม่จะมีผลบังคับใช้รัฐบาลญี่ปุ่นได้กำหนดให้อาคารใหม่ทุกหลังต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการประหยัดพลังงานเพื่อส่งเสริมการบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ภายในปี สองพันห้าสิบ แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งที่ดีและไม่ดีการลดลงในการลงทุนในที่อยู่อาศัยอาจส่งผลให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเผชิญกับความหดตัวแต่ก็เป็นการส่งเสริมให้ญี่ปุ่นเข้าสู่เส้นทางที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนและมีการปฏิบัติตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้น เราเห็นว่าการหดตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางการคลังและการลดลงในการลงทุนในที่อยู่อาศัยแต่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสิ่งดีต่อประเทศญี่ปุ่นในอนาคตทำไมเราไม่พูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการค้นหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในอนาคต